สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nicha Tarot นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะ คราวนี้จะเป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ของชาวราศีสิงห์นะคะ โดยชาวราศีสิงห์นะคะ ก็จะได้แก่ผู้ที่เกิดวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ 23 สิงหาคมเนาะ โดยทางช่องเรานะคะ จะยึดตามหลักตะวันตกนะคะ ดังนั้น ลัคนาราศีก็อาจจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าโอเคเราเป็นราศีสิงห์นะคะ ก็สามารถดูได้ หรือว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เป็น มีลัคนาหรือว่า ดาวจันทร์ ดาวศุกร์นะคะ สถิตอยู่ในราศี สิงห์นะคะ ก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ ไม่ติดนะ โอเคสำหรับการดูดวงในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการดูดวงแบบ general ทั่วไปนะคะ ก็เป็น general reading เนาะ ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือว่าจะไม่ตรงใครเลย หรือว่า บางทีเหตุการณ์มันจะสลับกันได้นะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ผู้อ่านได้เลยนะคะ ในช่อง description box นะคะ ตลอดรวมไปจนถึงการศึกษารายละเอียดของ ราศีต่างๆนะคะ วันที่ต่างๆก็จะอยู่ใน description box ด้านล่างทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นชี้แจงก่อนอีกครั้งหนึ่งว่า เราจะอ่านไพ่ออกเป็นทั้งหมด 3 part นะคะ part แรกจะเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ 2 จะเป็นคนโสดนะคะ ส่วน part ที่ 3 ก็จะเป็นคนมีคู่นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยเนาะ มาเริ่มต้นกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอดูสถานการณ์ในปัจจุบันหน่อยค่ะ Nine of Pentacles นะคะ ทำตัวเหมือนคนโสดเนาะ มีเงินเยอะเนี่ย สวยและรวยมาก หล่อสวยรวยมาก Nine of Cups Nine of Pentacles Nine of Cups นะคะ สุดละเสน่ห์เยอะแยะนะคะ Nine of Swords Knight of Swords อัศวินถือดาบ โอ๊ยตายละ ขอโทษค่ะ ไพ่ตก หรือว่าไพ่เหนื่อยวันนี้ โอเค เอาใหม่เนาะ มาเริ่มต่อกันเลย Nine of Swords สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ Seven of Swords The Lover โอเค สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สถานการณ์ของคุณในช่วงนี้นะคะ ก็มันก็ยังไม่ชัดเจนแหละ มีไพ่เก้า 9เหรียญ9ถ้วยนะคะ คนที่คุณดิวด้วยจะเป็นชาวธาตุดินได้ธาตุน้ำได้ธาตุลมได้นะคะ หรือว่าจะเป็นชาวราศีมิถุนได้นะคะ The Lover ขึ้นมาเนาะโอเค เป็นชาวธาตุหรือว่าราศีไหนก็ได้นะคะ คนที่คุณกำลังดิวด้วย คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในสถานการณ์ตอนนี้คือมันก็ไม่ได้ชัดเจนนะ ต่างคนต่างรู้สึกดีที่มีกันอยู่ แต่ขณะเดียวกันมันไม่มีสถานะที่ชัดเจนเลย Knight of Pentacles ให้ได้ทุกอย่างมากกว่าเพื่อน Knight of Cups ให้ได้ทุกอย่าง แต่ว่าไม่ใช่สถานะแฟน ขณะเดียวกันก็ยังเปิดรับใครคนใดคนหนึ่งเข้ามา ในความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีแค่คุณสองคน ต่างคนต่าง มันจะมีอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ มีการนอกใจหรือว่าการไปคุยกับคนอื่นได้นะคะ ทีนี้มันอยู่ในสถานการณ์ต้องเลือกทีนี้ หรือไม่อาจจะเป็นคุณทั้งคู่มีคนเข้ามาต่างคนต่างมีคนเข้ามาในมาหาคุณทั้งคู่นะคะอะไรนี้มันเลยต้องเลือกว่าจะเลือกใครนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่เอาจริงๆตอนนี้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนคาสโนวีกับคาสโนวาอยู่ด้วยกันนะต่างคนต่างไม่ได้จริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ารู้สึกดีที่มีกันอยู่นะคะ โอเคนะ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของเขาสิคะว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง Nine of Wands โอ้ไพ่เก้าขึ้นมาเยอะเลย Page of Swords เด็กถือดาบดีลกับเด็กอยู่หรือเปล่าเนี่ย The High Priestess Strength โอเค Ace of Cups <laughs> สำหรับเขานะคะ สถานการณ์ของเขาเองเขาเองก็ไม่ได้อยากจะปล่อยมือคุณเลยด้วยซ้ำนะคะ Nine of Wands ขึ้นเขารู้สึกว่าคุณอะเป็นเหมือนยึด เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของเขานะคะ เป็นคนที่สามารถเข้าไปถึงจุดที่อ่อนแอที่สุดของเขาได้ เป็นคนที่ทัชความรู้สึกเขามากที่สุด ขณะเดียวกันเขาค่อนข้างที่จะเกรงใจคุณนะ คือถ้าสมมติในความสัมพันธ์นี้มันมีการเลิกลากัน บ้างเขาจะเป็นคนยอมให้คุณไม่ใช่เลิกลา ลักษณะของการทะเลาะกันน่ะเขาจะเป็นคนที่ยอมคุณนะคะ คนที่คุณอยู่ด้วยจะเป็นคนที่เด็กกว่าได้มีไพ่เด็กขึ้น แต่ความสัมพันธ์นี้เขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนเหมือนกัน ถามว่าเขาโอเคไหมในการอยู่ในสถานะที่แบบเป็นคนในมุมมืดของคุณ หรือว่าการเก็บคุณไว้ในมุมมืดเขาก็ไม่ได้รู้สึกโอเคนะคะ แต่ว่าเขาอะยังไม่พร้อมที่จะคอมมิตกับใครเลยนะคะ แล้วก็เขาอะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ ไพ่หนึ่งถ้วย รักคุณแหละ แต่ว่า ไม่อยากคอมมิตแปลกๆไหมเป็นลักษณะเหมือนคนที่ยังรักสนุกอยู่ แต่ว่าก็ยังอยากมีคุณด้วย แต่ว่ายังไม่อยากมีสถานะ ไม่อยากผูกมัดอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นเพราะเขาอ่ะเป็นคนที่เคยมีความ ทรงจำหรือว่าประสบการณ์เกี่ยวกับความรักที่มันไม่ค่อยดีนักนะคะทำให้เขารู้สึกว่ากลัวแล้วก็มองคุณด้วยความระแวงนะคะเลยรู้สึกว่า enjoy กับหรือว่าโอเคกับความสัมพันธ์ที่มันจะหลบๆซ่อนๆหรือว่าไม่ชัดเจนคลุมเครือกันแบบนี้แต่ถามว่ามีความรู้สึกดีๆให้ไหมมีนะคะทั้งรักแล้วก็เกรงใจให้เกียรติหรือว่าเขาก็ไม่เชิงให้เกียรติหรอกถ้าให้เกียรติคือมันจะไม่มีปัญหาเรื่องรักเรา 2-3 คนเข้ามาถูกไหมแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะเกรงใจคุณนะคะถ้าคุณขึ้นแบบลุกขึ้นมาแบบ เรียกร้องสิทธิ์หรือว่าวีนโวยวายเนี่ยเขาจะพยายามที่จะไม่ค่อยอยากจะปะทะหรือว่าจะพยายามที่จะหาทางอารมณ์อร่วยให้คุณลง อารมณ์อร่วยให้คุณ calm down ลงอ่ะคือแบบ เขาอาจจะยอมหรือว่าอาจจะ offer อะไรบางอย่างให้เพื่อให้คุณรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นอย่างนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะเกรงใจคุณนะคะงั้นเรามาดูความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในเดือนกุมภาพันธ์สิคะจะเป็นยังไงว้าว Two of Cups ใครบางคนจะได้ The Temperance The World อ้าวยังไงสิ Eight of Wands คุณ อ่ะ Five of Wands นะคะทีนี้นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนาะมันจะมีความรู้สึกดีๆมี Two of Cups ขึ้นมี The World มี The Temperance มันจะมีการ balance ความสัมพันธ์กันอยู่แต่ขณะเดียวกันอาจจะมีการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆแต่แนวโน้มเนี่ยในความสัมพันธ์ของเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีสิงห์นะคะค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ที่จะได้ commit เพราะว่ามันมี Two of Cups แล้วก็ The World ขึ้นมาพร้อมกันแล้วก็ The Temperance การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไปเป็นสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะแล้วก็มี Eight of Wands ไพ่ของการเริ่มต้นแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้คุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่เกิดการทะเลาะกันแล้วยื่นเสนอคำขาดอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ ตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ว่าจะเป็นไปในยังไงต่ออาจจะหมายถึงการที่คุณจะต้องเลือกอะไรบางอย่างหรือว่าเขาอ่ะจำเป็นจะต้องเลือกนะคะคุณทั้งคู่อ่ะจำเป็นจะต้องเลือกเพื่อที่จะเปลี่ยนความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ได้ commit ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะในช่วงกุมภาวาเลนไทน์เทศกาลแห่งความรักนะจ๊ะชาวราศีสิงห์คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปอีกขั้นแต่มันอาจจะต้องมีเหตุการณ์กระตุ้นอะไรบางอย่างอาจคุณทั้งคู่อาจจะจับกันได้ว่าไปแอบคุยกับใครอะไรประมาณนี้เกิดการทะเลาะกันแล้วก็สรุปแบบจะเอายังไงต่ออะไรประมาณนี้ บางทีใครในที่นี้ในความสัมพันธ์นี้อาจจะเลือกการ commit เพียงเพื่อที่จะไม่อยากให้สูญเสียอีกฝ่ายไปนะคะแต่ว่ามันเป็นการ commit ที่ค่อนข้างที่จะ ไม่เชิงบังคับอะเหมือนแบบแค่รอเวลาพูดแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าคือหนึ่งมันมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น4ใบเลยนะคะมันเป็นความรู้สึกอยากเริ่มต้นแหละแต่มันยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเงี้ยแล้วบังเอิญมันมีเหตุการณ์เข้ามาอะไรประมาณเนี้ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะคะยินดีด้วยนะคะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเรามาดูสิคะว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณทั้งคู่ค่ะThe Magician อย่าเล่นเกมกัน มีอะไรให้พูดนะคะโอเคไพ่อยากบอกคุณว่าอย่าเล่นเกมนะคะคุณทั้งคู่คือคนเก่งสองคนมาอยู่ด้วยกันดังนั้น ต่างคนต่างหัวหมอต่างคนต่างแบบฉันเก่งอ่ะฉันก็จะเพลย์แบบ เล่นเกมอ่ะนะมันก็เลยจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ไปต่อสักทีต่างคนอยากจะเอาชนะกันนะคะดังนั้นไพ่เลยอยากบอกว่าอย่าเล่นเกมนะจ๊ะมีอะไรให้พูดให้คุยไม่ใช่ ตั้งดาบใส่กันอยู่แต่ในที่ของตัวเองนะคะแล้วความสัมพันธ์มันจะไปรอดนะคะความสัมพันธ์มันจะ balance กันได้นะโอเคนะคะสำหรับ คุณคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์นะ โอเคค่อนข้างที่จะดีเลยเรามาต่อกันที่คนมีคู่กันเลยนะคะ เนี่ยถ้ามันไม่มีปัญหาก็ไม่ได้อ่านนานเนาะ ก็จะอ่านแบบเร็วๆไปนะคะแต่ว่าถ้าสมมติมันไม่ละเอียดยังไงเดี๋ยวคอมเมนต์บอกผู้อ่านได้นะคะเดี๋ยวจะพยายามปรับให้นะแต่ว่าสำหรับชาวราศีสิงห์คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรที่ มากมายขนาดนั้นเพียงแต่ว่าคนสองคน แบบ คนแบบมีชั้นเชิงสองคนอ่ะมันก็จะ ยากหน่อยอ่ะ เนาะทีนี้เรามาดูกันต่อกันที่คนมีคู่ขอดูความ สถานการณ์ของคนมีคู่หน่อยค่ะ Five of Cups คิดถึงแฟนเก่าเหรอจ๊ะคนดี King of Wands Eight of Swords Page of Swords โอ้ยสองเขาน่าดูเลยเราอะ โอ้ยตายแล้วคุณคนโสดคุณคิดถึงเขาคุณคิดถึงใครบางคนในอดีตคนที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจเขาคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะชาวธาตุลมได้นะจะเป็นคนที่เด็กกว่าด้วยมีเดอะมูนเป็นชาวราศีมีนได้เหมือนกันเขาคนนี้กับคุณน่ะค่อนข้างที่จะคุณน่ะคิดถึงเขาค่อนข้างที่จะรักเขาแหละแต่ว่าเหมือนเขาจากคุณไปแล้วไม่แน่เขาอาจจะบล็อกคุณด้วย Eight of Swords ขึ้นมาแต่คุณก็ยังพยายามที่จะไปส่องเขาอยู่หรือไม่บางทีอ่ะคุณเป็นคนบล็อกเขาเองด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเขาคนนี้ค่อนข้างที่จะให้ความสนพอคือเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงหรือว่าค่อนข้างที่จะจริงจังกับงานมากเกินไปแล้วทีนี้มันทำให้เขาคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจคุณคุณก็เลยแบบ เลิกจากเขาหรือว่าเหมือนอารมณ์เหมือนคุณงอนเขาแบบแล้วก็ผันตัวมาอยู่เป็นโสดๆอะไรเงี้ยหรือไม่คุณเป็นคนบอกเลิกเขาแล้วก็บล็อกเขาแต่พอบล็อกเขาอ่ะเกิดสงสัยเขาอะไรคิดถึงเขาอยากจะไปสอแอบสื่อแอบส่องเขา ก็เลยเป็น Page of Swords ขึ้นมาเป็นเด็กถือถ้วยอยู่ตรงนี้นะคะคุณกังวลว่าเขาจะมีคนอื่นนะแต่ว่าขณะเดียวกันคุณก็ไม่ยอมปลดบล็อกตัวเองหรือว่าบางทีเขาจะไม่ได้ปลดบล็อกคุณนะคะเขาเองก็อาจจะงอนคุณด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคุณคนโสดนะที่จริงก็ไม่ได้โสดจริงจังหรอกคุณน่ะ มันเป็นสถานะโสดแค่ช่วงนี้นี่แหละนะคะจะเป็นช่วงที่แบบงอนกันอะไรแบบนี้นะคะงั้นเรามาดูสิคะความรู้สึกสถานการณ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงสถานการณ์ที่ผ่านมาของคุณกับเขาคนนั้นเนี่ย มันเป็นยังไง อ๋อห่างกันเหรอคะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้หรือชาริออตชาวราศีกรกฎได้อยู่ห่างไกลกันเขาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ เดินจากคุณไปนะ เขาโฟกัสที่งานแหละตัวเองเขาค่อนข้างที่จะ บ้างานนะคนคนนี้ บ้างานบ้าเงิน เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ ดีพร้อมในเรื่องของฐานะการเงินนะดังนั้นเขาเลยต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการที่จะอัพสถานะหรือว่าถีบตัวเองขึ้นมาจากสถานการณ์ที่มันไม่ได้แบบ สู้ดีนักนะคะดังนั้นเขาก็เลยเหมือนแบบค่อนข้างที่จะเหมือนคนที่คิดถึงแต่ตัวเองไม่ได้คิดถึงคุณซึ่งนั่นมันทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจเพราะว่าคุณไม่ได้รับการดูแลจากเขาและเขาเองก็เพราะเขาเดินหันหลังไปจากคุณด้วยซ้ำนะคะเขาเป็นคนที่เดินจากคุณไปแล้วทิ้งให้คุณเจ็บปวดอยู่ตรงนี้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่คนที่ไม่ได้เจอกันคนที่อยู่ห่างกันคนที่ต่างกันมากๆทั้งในชาติภาษาหรือไม่ก็เรื่องอายุนะคะทีนี้ ความสัมพันธ์ตอนนี้คือเหมือนต่างคนต่างหันหลังให้แก่กันและกันนี่แหละนะคะเพราะว่า คนนึงไปโฟกัสในเรื่องของงานอีกคนนึงก็คือไม่เอาแล้วเพราะรู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนสำคัญนะคะทีนี้เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์สิคะว่าจะเป็นยังไงสักคะสำหรับคุณคนโสดค่ะ คุณคนโสดคุณคนโสดชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงจ๊ะ ยังนิ่งอยู่นะ สี่ดาบ Three of Cups Seven of Swords โอ้ยไพ่หล่นอีกแล้วจ้าขอโทษนะจ๊ะ Hangman และใบสุดท้าย The Magician โอเค ในความสัมพันธ์นี้ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์คนโสดนะคุณยังคงนิ่งอยู่นะคุณไม่ได้โฟกัสที่จะไปหาความสัมพันธ์ใหม่คุณค่อนข้างที่ enjoy กับการอยู่กับเพื่อนปาร์ตี้สังสรรค์นะคะแต่การปาร์ตี้สังสรรค์ระมัดระวังด้วยนะคะดูแลตัวเองด้วยนะ ใส่แมสนะคะรักษาระยะห่างล้างมือนะคะป้องกันโควิดนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับคนโสดยังคงนิ่งอยู่นะความสัมพันธ์กับคุณคนเก่าถามว่ามีคนใหม่เข้ามาไหมไม่มีนะคะค่อนข้างที่จะเป็นในลักษณะของเพื่อนเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวมากกว่านะคะไม่ได้มีใครเข้ามาในแบบลักษณะของการมา first คุณหรือว่ามาจีบคุณนะคะแต่ว่าจะมีการสืบการส่องจากคนที่คุณกำลังคิดถึงนะแต่ว่าเขาจะไม่ทำอะไรนะคะจะอยู่นิ่งๆแล้วก็มองคุณหาลู่ทางหาช่องทางอยู่ The Magician แต่ว่าเดี๋ยวสักพักจะมีการติดต่อกลับมาเพื่อที่จะมายื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้กลับมาคบมาคุยกันเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่จะมีการเคลียร์ใจกันนะคะโอเคนะสำหรับคุณคนโสดแล้วมาดูสิคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณคะคุณคนโสดชาวราศีสิงห์อยากบอกอะไรจ๊ะ Seven of Wands Death โอเค Ten of Pentacles นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่า ให้คุณลดความ เขาเรียกว่าอะไรอะความคาดหวังลงบ้างนะคะ อะไรที่มันจบไป ไม่ใช่ว่ามันจะจบไปเลยนะคะ มันยังคงสามารถกลับ rebirth กลับขึ้นมาได้นะคะ Ten of Pentacles ขึ้นมา เพียงแค่คุณวางความรู้สึกพวกนี้ จบความรู้สึกที่แบบ ความมีตัวตนของกันและกันลงอะค่ะ เดี๋ยวความสมบูรณ์มันจะกลับมาหาคุณทั้งคู่ ในที่นี้ตอนนี้มันเหมือนคุณทั้งคู่ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง โดยที่จะไม่ได้ฟังเหตุผลของกันและกันนะคะ มันก็เลยทำให้คุณทั้งคู่ต้องแยกจากกันไป นี่แหละนะ มันเป็นช่วง separation เป็นช่วงไปเติบโตของใครบางคน แต่ว่าไพ่อยากจะบอกให้คุณนะลดอีโก้ลง ลด ความสนใจในตัวเองลงแล้ว เปลี่ยนมาสนใจในความรู้สึกของกันและกันดูเหมือนแลกกันนะคะ ต่างคนต่างใส่ใจความรู้สึกของกันและกันนะคะ มันจะช่วยจบปัญหาพวกนี้ลงได้แล้วความสมบูรณ์มันจะกลับมาหาคุณนะคะ โอเค ถ้าคุณยังรอความสัมพันธ์นี้อยู่นะสำหรับคุณคนโสดนะคะไพ่ก็อยากบอกแบบนี้ ทีนี้เราไปต่อกันที่คนมีคู่กันเลยนะ สำหรับคุณคนโสดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ บางทีก็ความสัมพันธ์ของคนสองคนเนาะอีโก้มันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญแหละ เพราะต่างคนก็ต่างที่มาต่างชาติกำเนิดต่างการเลี้ยงดูนะคะ ดังนั้นเราจะให้คนอื่นมาเหมือนเราหรือว่าทำแบบเราหมดก็ไม่ได้เนาะ ดังนั้นก็เหมือนอย่างที่บอก ถ้าสมมติเราเลือกที่จะคุยกับใครหรือว่า ดึงใครเข้ามาอยู่ในพื้นที่อ่ะ มันจะต้องมีพื้นที่ของเราพื้นที่ของเขาแล้วก็พื้นที่ของกันและกันที่อยู่ร่วมกันมันถึงจะไปกันได้เนาะไม่มีใครที่จะครอบงำใครได้หรือว่าเปลี่ยนกันได้นะคะโอเคทีนี้เรามาต่อกันที่คนมีคู่เลยคนมีคู่ชาวราศีสิงห์ค่ะขอดูสถานการณ์โดยรวมหน่อยจ้าคนมีคู่เราชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างคะ Seven of Swords สืบส่องอะไรอ่ะหรือว่าใครนอกใจใครไหมเนี่ย Five of Wands การทะเลาะ The High Priestess Six of Pentacles และ Queen of Swords ดูเหมือนว่าชาวราศีสิงห์คนมีคู่นะ จะเกิดความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อนเกิดขึ้นอาจจะมาจากทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาหรือว่าอาจจะเป็นฝั่งเขาที่เกิดรักซ้อนในความสัมพันธ์นี้มันมีการนอกใจกัน tricking เกิดขึ้นทำให้เกิดปัญหาหรือว่าขัดแย้งกันขึ้นนะคะการนอกใจ The High Priestess นะคะใครบางคนมีความลับต่อกันและกันนะคะแล้วก็หรือว่าจะมีคนในความลับความสัมพันธ์นี้มีใครที่รู้สึกมากกว่า take action มากกว่าจนรู้สึกว่ามันพอแล้วเลือกที่จะตัดแล้วว่าเดินออกไปในคนความสัมพันธ์ของคนมีคู่ดูเหมือนคุณจะเพิ่งตัดความสัมพันธ์กับคู่ของคุณไปนะคะหรือไม่ก็หันหลังเดินจากมาอย่างฉับพลันเพราะรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมสำหรับตัวเองนะคะสิ่งที่คุณกำลังได้รับนะคะงั้นทีนี้เรามาดูสิคะสำหรับสถานการณ์ของคู่ของคุณนะคะมันเป็นยังไงบ้างคะทีนี้ The Devil เขานอกใจแหละคุณ Two of Pentacles รักซ้อน The Sun เขาทำตัวโสดอะ Two of Swords เลือกไม่ได้ คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ โอ้ The Star โอเค เขาคนนี้ของคุณเป็นทั้ง The Sun The Star นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง หรือว่าเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคม เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ใครๆก็อยากเข้าหานะ ทีเนี้ยเขาคนนี้มันมีปัญหาเรื่องรักซ้อนด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบ friendly อะไรอย่างเงี้ย คนที่น่าเข้าหาทำให้มีคนเข้าหา ขณะเดียวกันเขาก็เปิดรับคนที่เข้ามานะ ถึงขั้นบางทีจะสานสัมพันธ์กันไปถึงขั้นที่ค่อนข้างที่จะ ลึกซึ้งจะทำให้รู้สึกว่ามันผิดต่อศีลธรรมหรือว่าผิดต่อคุณ เพราะว่าคุณคือตัวจริงของเขาถูกไหม ทีเนี้ยเขาถามว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง เขายังมีความรู้สึกที่ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยใครเลย เขายังอยากจะมี คุณกับอีกคนนึงไว้ แล้วก็ มันเลือกไม่ได้ความรู้สึกว่าคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่เหมือนอย่างที่บอกอะค่ะ เขายังอยากว่าเก็บไว้อยู่ทั้งสองคนอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์สิคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนมีคู่ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ Page of Cups Two of Cups Six of Wands Ten of Swords โอเค จากหน้าไพ่นะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคนมีคู่คือเป็นการหยุดชะงักความสัมพันธ์ลงหรือแม้การตัดจบไปในทันที ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เขาคนนี้จะเดินทางกลับเข้ามาเพื่อขอโอกาสนะคะ Knight of Pentacles ถือเหรียญมาอาจจะมามีของขวัญติดไม้ติดมือเพื่อเป็นการไถ่โทษขอโทษขอโอกาส มาพร้อมกับการ offer moment ดีๆให้กับคุณสร้าง moment ดีๆอาจจะแบบมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเพื่อที่จะอยากจะให้คุณยกโทษให้เขานะคะแต่จากหน้าไพ่ดูเหมือนว่าคุณค่อนข้างที่จะเด็ดขาดมากคุณเจ็บมาพอแล้วกับความสัมพันธ์นี้แล้วคุณดูเหมือนคุณเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ดูเหมือนคุณจะไม่ให้โอกาสเขาแหละนะจากหน้าไพ่นะคะแต่ว่าจากแนวโน้มความสัมพันธ์คือจะมีเขาจะกลับมาหาคุณมาขอโอกาสนะคะแต่ถามว่าเขาจะเลิกไหมกับความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องของการ ทิ้งคนนั้นแล้วเลือกคุณไม่นะคะเขายังเป็น Six of Wands เขายังรู้สึกว่าเขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เขาสามารถ control ได้และเขาสามารถ treat คุณอยู่หมัดนะคะในความรู้สึกของเขาแต่ว่าดูเหมือนคุณจะหยุดและคุณรู้สึกเจ็บจนพอแล้วนะคะทีนี้เรามาดูสิคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างคะคุณคนมีคู่ Queen of Pentacles นะคะจงไปเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ Page of Seven of Wands Page of Swords นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณคนมีคู่นะคะ ว่าจงเห็นคุณค่าในตัวเองไปโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของเงินซะจะดีกว่านะคะ แล้วก็ระมัดระวังในการที่เขาเข้ามาหาคุณ เพราะว่า คือด้วยความที่คุณทั้งคู่เป็นคู่รักกัน เขาจะรู้ว่าคุณมีจุดอ่อนอะไร เขาจะรู้ว่าคุณทำยังไงเขาทำยังไงคุณถึงจะยอมนะคะ แต่ว่าถามว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมจากหน้าไพ่คือมันเปลี่ยนได้ค่อนข้างยากนะคะ ดังนั้นไพ่จึงอยากจะบอกให้คุณระมัดระวังนะคะ อย่าเพิ่งทุ่มเทอะไรไปกับการที่เขาแบบมาทำตัวดีๆด้วยนะคะ ให้คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองทำตัวให้สวยๆรวยๆเข้าไว้นะคะทำตัวให้มั่นคงเหมือนราชินีถือเหรียญและเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ถ้าเขาใช่นะคะการกลับมาของเขามันจะต้องดีขึ้น แต่ว่าถ้าไม่ใช่ในครั้งนี้การกลับมาของเขาถึงกลับมาแล้วมันจะดีในช่วงแรกสุดท้ายมันก็จะกลับไปลงเอยเหมือนเดิมนะคะไพ่อยากจะบอกคุณแบบนี้เนาะโอเคเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาว ราศีสิงห์ที่มีคู่นะคะ สถานการณ์มันอาจจะสลับปรับเปลี่ยนกันได้นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามวันและเวลา เดือนนี้เราอาจจะไม่ดี แต่ว่าถ้าเดือนถัดไปเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูอีกทีหนึ่งนะคะไหนๆแต่ถึงอย่างไรนะคะ การอ่านมันเป็นการอ่านแบบ general มันเป็นดวงโดยรวม มันไม่ใช่ดวงของใครทั้งหมด ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็น negative pressure ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยเป็นแรงกดดันลบๆอ่ะมันทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณสามารถปล่อยผ่านไปได้ไม่ต้องรับเอานะคะแต่ว่าถ้าสมมุติมันตรงกับความรู้สึกของคุณ หรือว่าตรงกับสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่คุณสามารถมองหรือว่ารับฟังความคิดเห็นจากไพ่ไปเป็นแนวทางในการวางแผนหรือว่าจะจัดการดำเนินการยังไงต่อได้นะคะ โอเคนะคะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Nicha Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านหรือว่าจะติชมก็ได้นะคะ ผู้อ่านอ่านทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ใน description box ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนละ ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย